ทำไมชื่อน่ารักจัง พี่ขนมเหรอ ขอบคุณนะครับ สอบเสร็จมีกำลังสอบต่อพรุ่งนี้แล้วค่ะ โอ้ขอเอ้าทำไมสอบเร็วจัง จะปิดเทอมแล้วเหรอครับ ขอบคุณคุณซันนี่นะครับ เจอกันยี่สิบเอ็ดเชียงใหม่จ้า พี่เข้มน่ารัก อยากให้พี่เข้มเล่นละคร สอบกลางภาคค่ะ กลางภาค คิดถึงพี่เข้มจัง ทานข้าวเย็นหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ ได้น้ำพริกแมงดา ปลาทู ผักลวก แล้วก็ ต้มยำกระดูกอ่อนมั้ง เหรอครับ น้ำยาใหญ่ ทานข้าวกันยังครับ <coughs> สวัสดีครับ ไม่ทานข้าวเย็น อืม จะผอมแล้วครับ ลดน้ำหนักแล้วครับ เอ่อ ไปกราบหลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทองบ่อยไหมก็ ก็บ่อยนะครับ บ่อย ก็บ่อยอยู่ ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ แล้วแต่ช่วง แล้วแต่ช่วงว่าง ว่างช่วงไหนก็จะไปช่วงนั้น มัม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  รักยิ้มขอบคุณนะครับ จะมีละครคู่มุกอีกไหม ไม่มีครับ น่าจะไม่มีแล้วครับ หรือยังมีอยู่ก็ <laughs> ไม่รู้ครับ ต้องรอ รอช่อง รอถ่ายครับ เมื่อไหร่จะเล่นละครอีก ถ่ายอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ถ่ายอยู่ครับผม อ่า โอบบ้านไร่สู่บ้านเรา เข้มบอกอย่าไปเที่ยวทะเลใช่ เรียกชื่อปุ้ยหน่อยค่ะ ปุ้ย ขอบคุณของขวัญนะครับ <coughs> ยุงมาหลายแต่ละบาทเนี่ย อยู่บ้านจ้า พี่เข้มกับพี่มุกเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนกันครับ ได้เจอมุกดาบ้างไหมไม่ได้เจอเลยครับ มุกดากลับมายังไม่รู้เลยครับ ไม่มีละครคู่เข้มมุกหรอช่องใจร้ายจังไม่ไม่รู้เลยครับ ระวังไข้เลือดออกนะคะกลับบึงกาฬบ่อยไหมคะ เอ่อแล้วแต่โอกาสครับ มาแอล ต่าง เหนือผ่องเจ้า น้องเข้มอ๋ออยากไปมากเลยครับสลามอะลัยกุมครับ วันนี้วันเกิดจัสมินแม่จีนโอ้สุขสันต์วันเกิดนะครับ สุขสันต์วันเกิด คุณ จัสมินนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีโอกาสคงได้เจอกันนะ ไม่ทำอะไรเลยครับเข้มจ๋า ทักทายจ้าพี่เข้มทักทายครับสวัสดีครับมาเที่ยวหัวหินค่ะ อืมน่าไปนะครับ ขอบคุณคุณเต้นะครับ ทักทายครับชายทักทายครับสวัสดีครับ โอ้โหพิมพ์ พิมพ์พิมพ์สะอาดไม่ออกเลยดอดอดอลอขอดอลอคอขอขบขอขออะไร สระเอดอเด็กออ่างรอเรือเดออนเดออนคาขบอ่ะ เดออนคาขบแปลว่าอะไรอะ สระเอดอเด็กออ่าง คอควายขอไข่บอใบไม้อ่านว่าอะไรครับ อยากดูละครแล้วรอหน่อยนะ อยากเจอพี่เข้ม ยุงเยอะไหมไข้เลือดออกระบาดนะคะเหรอครับ ผมต้องเข้าไปในบ้านแล้วฮะ พี่ยูถ่ายละครอยู่ครับ โยงมันกัดโยงมันกัด ไข้เลือดออกกำลังระบาดเลย ดูเลย ยุงกัด ยุงมันกัดยุงมันกัด อันนี้ละครใหม่หรือละครเก่าอะ เติมน้ำมัน เอาอะไรฮะ เท่าไหร่ครับเติมเท่าไหร่ครับ ยอมเป็นคนถูกทิ้ง ยอมเป็นคนถูกทิ้ง แม่ขอไอแพดหน่อยครับ ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งจบไลฟ์นะเติมตังก่อน <laughs> ทำอะไรกันครับกินข้าวกันยัง กินข้าวกันได้ยังกินข้าวกันยังครับ อ๋อขอบคุณ ขอบคุณ คุณแอนนี่ขอบคุณรักยิ้มขอบคุณสู อะไรอย่างเติมน้ำมันไมโคร <coughs> เติมน้ำมัน นรากร for Fortune Fortune ขอบคุณนะครับ ครูก้อยขอบคุณนะครับณดา ภาพยาปอกปอก คุณสุ สุ อะไรอะ บายสีนี่เหรอ เออตึงขาจังเลย จับยังไง หนูต้องบอกว่าจะไปแล้วเดี๋ยวก็จะเข้ามาไลฟ์ใหม่เอ่อมาไลมาไลฟ์เข้มเยอะๆไงอ๋อไอร้องเพลงความรู้สึกของตัวฉันได้บอครับ บอได้ครับอยากฟังเพลงสลักจิตอ๋ออยากฟังเพลงสลักจิต ได้ครับเข้มน่ารักจังขอบคุณครับเข้มขอเพลงชายคนหนึ่ง สายลม กิ่งแก้วขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ กำลังใจกำลังกำลังใจเรื่องอะไรอ๋อ กำลังใจเรื่องอะไรครับ แค่เธอ หล่อจัง ใจนักแรง น่ารัก เพลงลมพัดผ่านดาว เอฟ ซี ครับแค่มี สวัสดีครับเราจังแค่เธอ <coughs> ดูไหมเวลาเธอไม่อยู่ ฉันนี้เจ็บลึกๆในใจ